สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และนี่ก็คือคลิปนะครับ สอนการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะ Adobe Flash CS5 นะครับ กับนาย LEOPOWERBLAST นะครับ กับหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าอันเป็นนี้ก็เป็นคลิปสาระกันบ้างนะครับ อย่าดูแต่คลิปไร้สาระมามีสาระกันบ้างนะครับ เล่นคอมแล้วก็ต้องเล่นให้มีประโยชน์หน่อยนะฮะทำนู่นทำนี่อะไรเป็นนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็สำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Adobe ใช่ไหมผมก็แนะนำจริงๆว่าโปรแกรมนี้มันดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น Photoshop Illustrator นะครับ อะไรของเขานี่ After Effects ก็ดีเหมือนกัน สุดยอดโปรแกรมเขาไม่ได้ดีทั้งนั้น แต่ว่าใช้ยากทุกตัวเลย ก็แล้วแต่คนจะมีความรู้ความสามารถยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนการใช้โปรแกรมต่อจากอันที่แล้วนะครับ เนื่องจากขี้เกียจทำมากครับ รีวิวเกมเดียวก็เบื่อก็มาทำอันนี้บ้างดีกว่าก็ได้ประโยชน์ไปอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วทำดูจากคลิปของผมแล้วทำเป็นนะฮะโดยไม่มา ขอบคุณเฮียเลยมึงทำเป็นมึงดูแล้วมึงทำเป็นแล้วมึงก็ไปทำของมึงเลยนะฮะ กูจะให้ชิซุกะในโดราเถื่อนนะครับไปดึงขนตูดพ่องมานะฮะ นะฮะกับ โปรแกรม Adobe Flash CS5 ที่เขาใช้สร้าง Animation หรือว่าที่คุณเห็นคลิป C Stick นะฮะหรือว่า Counter Stick ที่ผมทำที่เป็นตัวก้างยิงปืนกันในคล้ายเกม Counter Strike นะครับ วันนี้ก็บทที่2เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ใส่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็การ แปลงเป็น symbol นะครับ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ที่พอนึกขึ้นได้ก็จะสอนเลยนะฮะ เนื่องจากเราเรียนการทำ motion tween กับ shape ไปแล้วนะครับ ว่า motion จะเป็นจุดอีกจุดอีกแบบไปจุดไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ shape ก็จะเป็นการแปลงเปลี่ยนรูปลักษณะแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะฮะก็ การใส่ฟิลเตอร์นะครับ ก็ทำไมต้องใส่ฟิลเตอร์ เช่นเราจะทำภาพเบลออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแปลง ดูนะ อย่างผมจะทำลูกบอลกลมๆใช่ไหมครับ ลูกหนึ่งนะฮะสีแดงมานะครับ สีแดงนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับลูกบอลสีแดงนะครับ ผมจะให้ทำ มันวิ่งมาใช่ไหมอันนี้ keyframe แรกนะครับ กด F6 ไป keyframe ที่ 2 แล้วก็เลื่อนมาทางนี้นะครับ จากนั้นใส่ classic tween ลงไปนะครับ ก็จะเห็นลูกบอลมาวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมฮะแต่ช้าไป ฟุบ โอเคนะฮะ และต่อมานะครับ กด property ดูจะเห็นว่ามันจะเป็นกราฟิกอยู่นะครับ ว่าถ้าเกิดคุณแบบสร้างเสร็จแล้วก็มาใส่ motion tween เลยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นกราฟิกธรรมดา เดี๋ยวลองเอาใหม่ remove tween ออกนะฮะ โอเค เอาใหม่ ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม คุณกดF8 นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นตั้งชื่อนะฮะนี่ผมไม่ค่อยตั้งชื่อไม่เกี่ยงอะไร ใส่ movie clip ลงไปนะครับปึ๊บลงไป จะเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่กราฟิกแล้วมันเป็น movie clip แทนนะครับ ข้อดีของการแปลงเป็น movie clip ก็คือว่ามันสามารถใส่ฟิลเตอร์เห็นไหมฮะ ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ใส่อะไรนะฮะ ใส่เบลอ นะฮะ ก็จะทำให้สามารถเบลอได้ high ปรับไปครับ เบลออะไรเงี้ย เห็นไหมเห็นไหม เบลออะไรเงี้ย ปุ๊บ ใน keyframe หนึ่ง F6 มาถึงนี่ เอาเหลือ0 0ออก โอเค นะ มันยังไงมันเอ้ยทำไมมันทำงานได้ ก็เพราะเดี๋ยวเอาใหม่อธิบายให้แบบมันรู้เลยนะฮะคนดูคลิปของผมต้องบรรลุครับไม่ได้หรอกครับ นะฮะสาเหตุ ถ้าเกิดเราเป็นกราฟิกเนี่ยเดี๋ยวเบรกใหม่ เราเลื่อนดูมันจะเป็นงี้ ก็คือมันจะเป็นรูปภาพกากๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดเราต้องแปลงก่อนนะครับถ้าเกิดเรามาทำเงี้ย แล้วก็มาเลื่อนดูอ้าวไอ้ฟิลเตอร์มันไม่เห็นมีกดเลย ไม่ได้ครับ มันต้องแปลงเป็น movie clip ก่อนครับ แปลงปุ๊บฟิลเตอร์จะขึ้นมานะครับให้เราใส่ฟิลเตอร์ได้ เห็นไหมครับ จากนั้นเลือกเบลอนะฮะ เลือกเบลอ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น คุณภาพของการเบลอเอา medium high นะฮะ high ก็จะเป็นเบลอสวยๆหน่อย low ก็จะเป็นเบลอแบบกากๆนะครับ เบลอ X นั่นคือตอนแรกจะมีรูปติ๊กนี้ให้เรา เลื่อนแล้วมันจะได้ ตัวเลขเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กนี้ออกนะครับ ปุ๊บอันนี้ก็จะ เป็นตัวเดียวนะครับ ก็เป็นการเบลอแนวนอนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการเบลอแนวตั้งนะครับ ถ้าเราอยากทำให้มันเท่ากันก็ติ๊ก โซ่เข้ามาคล้องกันแล้วก็เลือกเบลอใหม่นะครับ ก็จะเป็นเบลออย่างนี้นะฮะแต่ผมไม่เอาครับ เราเบลอไป เอาอย่างเช่นทำลูกบอลตกลงมาใช่ไหม เดี๋ยวนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำไงให้มันเบลอแล้วมันมาการ ยังไงวะอย่างเช่น อันนี้เป็น เบลอเฮ้ยเอาออกก่อน มันร่วงลงมาใช่ไหมอย่างนี้ฮะ keyframe แรกแล้วก็มา keyframe ที่2 F6 ปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับเบลอออก ตอนแรกอันนี้ก็คือเบอร์88 อันนี้ก็คือเบอร์88เหมือนกัน ถ้าเกิดอันนี้เราปรับเป็นเบอร์0นะ และอันนี้ยังเป็นเบอร์88อยู่ เห็นไหม88อยู่ อันนี้เป็น0แล้ว ก็คือว่ามันจะเริ่มเล่นจากเบอร์88กลับลงมาหา0นะครับ เพราะเราตั้งไว้0มันก็เลย เบลอแล้วค่อยมาชัด เห็นไหมเบลอแล้วค่อยมาชัด แต่ถ้าเกิดเราตั้งแบบ เบอร์88เหมือนกันนะ ไอ้ keyframe สุดท้ายเบอร์88ร่วงลงมาก็ยังเบลออยู่ มันก็เบลอเหมือนกันไง เห็นไหม เนี่ยเราก็ตั้งอันนี้เป็น0ปุ๊บมันจะได้จาก88มาหา0ก็คือว่าเบลอแล้วก็มาที่0นะฮะ แล้วก็การเคลื่อนไหวแบบนี้ ทำไมมันลงแล้วมันหยุดเลยวะ มันลงแล้วมันแข็งๆยังไงก็ไม่รู้วะแบบอยากให้มันลงมาเนียนๆอะนะฮะ ขั้นแรกก็อยากลงให้เนียนๆใช่ไหมครับ คลิกที่ช่องระหว่าง ตรงไหนก็ได้ที่ทำการ motion tween แล้วเอ้ย classic tween ก็จะมี tweening ตรงนี้ขึ้นมาที่เขียนว่าEASE นะฮะ ตรงนี้ปรับไปเต็ม100นะครับ นะเนียนนะ ลงมาเนียนเลย ถ้าเกิดเราปรับเป็น0นะ ปุ๊บหยุดหยุด ตรงนี้ก็ลบได้นะครับ ปรับตรงนี้เป็นลบ100มันจะเริ่มจากช้าแล้วก็มาเร็ว ถ้าเกิดอยากเร็วแล้วก็มาช้าแบบนิ่มๆฮะ ก็นี่ปรับเร็วก็มาช้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอะไรอีกวะ แปลงเป็น symbol แล้วใช่ไหมเออถ้าเกิดเราไม่แปลงอ่ะ บางทีการ Animation มันต้องแปลงอ่ะ ไม่รู้ทำไม มันต้องแปลงไว้ก่อนอ่ะ เนี่ยเอาไอ้เหี้ยนี่ออกก่อน เบลอวิธีการลบฟิลเตอร์ออกนะครับ ด้วยการกดตรงนี้นะฮะ ตอนแรกนี้จะเป็นฟิลเตอร์ เราใส่เบลอใช่ไหมเราลบออก กดนี้ดูถังขยะตรงนี้ปุ๊บมันจะเอาเบลอออกทันที อันนี้ยังเป็น movie clip อยู่นะฮะ ส่วน movie clip สามารถมีอะไรมาก สามารถใส่ color effect ได้ทำให้มันจางได้ นะฮะ ถ้าเกิดเราไม่แปลงก็คือเราจะไม่สามารถ ปรับไอ้นี้ได้เหมือนกัน อยากให้ภาพ ลองดู ข้อสังเกตเหมือนกันนะครับ ก็คือ color effect ตอนนี้เป็นไม่ใช่เราปรับเป็น0ฮะแล้วมาเฟรมอีกเฟรมหนึ่ง เสียงเฮี้ยเนี่ย จ้างแม่งกัน นะฮะจากนั้น keyframe นี้นะฮะเราปรับเป็น100จำไว้ว่าอันนี้เราปรับ0อยู่ ปรับ0มาอันนี้เป็น100ก็คือมันจะเริ่มจากความชัด0นะฮะไปความชัด100นะก็มันก็เหมือนว่าเหมือนทำภาพขึ้นมาใส่ classic tween ลงไป เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องแปลงเดี๋ยวนะ อย่างเช่นคุณวาดมืออย่างนี้ฮะ ไหนวะเอาวาดมือตัวก้างอย่างนี้ ไม่ใช่ดิ อันนี้เป็นมือคนใช่ไหมส่วนนี้ก็เป็นตัวนะ เดี๋ยวผมวาดคนลงไปก่อน วาดเดดพูลไป ไม่เอาหรอกวาดเฮี้ยมาก เดดพูล โอเค อย่างนี้นะแล้วก็มีตาสีดำๆด้วยนะครับ ตาสีดำนะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เอ้ย มือสีนี้ป่ะ จะได้นั่นหน่อย ตาสีขาว เดี๋ยวนะฮะ แรมเลยนะฮะ แล้วก็แยกไปอีก keyframe หนึ่งนะครับ ก็คือเฟรมมือนะฮะ เฟรมมือ ใส่สีลงไปหน่อย นะครับ อันนี้เป็น layer ตัวนะฮะ ส่วนนี้ layer มือนะครับ เราจะไม่ทำการขยับมือ ใน layer เดียวนะครับ ใครจะบ้าไปทำเป็น layer เดียวมันจะขยับได้ยังไงนะ รู้สึกว่าปากแรกจะอธิบายไปแล้วมั้ง หรือว่าอย่างวะ ก็ช่างแม่งไปไม่เคยสนใจอยู่แล้วนะครับ จากนั้นถ้าเกิดเราไม่แปลงเป็น movie clip เนี่ย อย่างแรกเราอยากให้มันแบบอย่างนี้ฮะ เริ่มต้นอย่างนี้ อยากกวักมือขึ้นมาบน keyframe แรกอย่างนี้ F5 ไปก่อน keyframe แรก แล้วก็พอเฟรมนี้ให้มันโบกมือขึ้นมาอย่างนี้ เพิ่มใส่คลาสสิกไป ดูครับ มันก็จะไม่ได้อะทำไมมันไม่หมุนขึ้นไปอะ ก็เพราะว่ามันเป็นภาพกากๆอยู่นะ ฉะนั้นเราต้องแปลงก่อน เดี๋ยวเอาออกมา ตอนแรกเป็นภาพกากๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เป็นจุดๆๆอย่างนี้ใช่ไหม กด F8 แปลงเป็น movie clip พอแปลงเสร็จแล้วนะครับ มานี่ปุ๊บ หมุนมือขึ้นมา โอเค ใส่คลาสสิกใหม่ เฮ้ย ทำไมมันหมุนวะ ทำไมมันหมุนเห็นไหมเราก็ใส่ความเนียนไปเดี๋ยวนะ เอาประมาณสัก100ใช่ไหมที่ความเนียนอะ ปุ๊บเห็นไหมมันก็เนียนขึ้น มันก็เป็นการ Animation ที่ดูดีนะครับ อย่ามีอะไรอีกวะ แล้วกวักมือเร็วๆดิ ใส่ blur มา keyframe แรก blur นะ แล้วก็อะไรอีกวะ ใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยแปลงเป็น symbol เรียบร้อยแล้วอ๋อ มาพูดกันถึงการวาดรูปในแฟลชนะครับการวาดรูปเนี่ยเป็นอะไรที่ปวดหัวมากจริงๆนะครับผมมาครั้งแรกผมเล่นแฟลชครั้งแรกผมจับครั้งแรกผมยังงงเลย การวาดรูปเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะมันงงว่าทำไมเราลบเราวาดอย่างนี้ใช่ไหมวาดสีแดงลงไปแล้วเราอยากวาดตาลงไปต่ออย่างเงี้ย เฮ้ยเอาตาสีดำไปเงี้ย ฟุบ นี่ฮะแล้วเวลาเราที่เราถนัดก็คือเราจะไปแบบกดลบเฮ้ยไม่สวยว่ะลบออกปุ๊บอ้าวทำไมมันดึง มันเอาสีแดงกูออกไปด้วยทั้งที่พื้นหลังมันต้องเป็นสีแดงแบบนี้ดิ มันไม่ใช่ครับก็คือว่าถ้าเกิดคุณวาดแล้วเนี่ย นะคุณวาดเนี่ยเป็นจุดๆเนี้ยไอ้จุดๆเนี้ยคือแบบมันเป็นภาพแบบ โดนเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วก็มันโดนแล้วมันจะขาดทันทีนะฮะหรือเราเอาอะไรไปทับมันก็จะ ตัดกันเช่นผมเอาเนี่ยไปขีดทับเงี้ยเห็นไหมไอ้เราลบออก เห็นป่ะก็คือเป็นภาพที่ทับแต่ถ้าเกิดเราวาดแล้วเรากด แปลงเป็น symbol ก่อน F8 จะเป็น movie clip หรือกราฟิกก็ได้นะครับกราฟิกก็ได้ถ้าเกิดเราอยากเอาภาพแบบไม่ค่อยขยับอะไรแล้วก็เลือกกราฟิกนะครับ ภาพมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่จุดๆกากๆนะฮะ เห็นไหมดูนะ เดี๋ยววาดที่อะไรทับไปก่อน เห็นไหมให้เราลบออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดเอ้ยไม่ใช่ดิ ยังไงวะ โอ้โหมึงคอมมาผิดที่ผิดเวลาแล้วมึงคอมาผิดเวลาแล้วกูกำลังสอนคนใช้แฟลชอยู่เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเปิดมาอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย <laughs> มึงเงียบไอ้สัตว์กูจะสอน เรื่อง นะครับว่าถึงตรงนี้เรามาลองดูนี้กันนะครับถ้าเกิดเราวาดทับลงไปนะครับ ทั้งที่มันเป็นภาพกากๆอย่างนี้อยู่นะฮะแล้วเราลบออกปึ๊บมันจะลบข้างหลังออกไปหมดเลยถือว่าเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะครับเหี้ยพอๆกันแต่ถ้าเกิดมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็การสร้าง keyframe มาใหม่นะฮะอันนี้เป็นแยกอันนี้เป็นหัวอันนี้เป็นตานะครับเวลาวาดลงไปนะครับ เราลบออก มันก็จะไม่ลบเนี่ยเพราะมันคนละ layer กันไงไอ้เหี้ยนี่ layer บนอันนี้ layer ล่างนะครับถ้าเกิด เวลาลบแล้วก็ลบอันนี้ออกไปเลย เห็นไหมก็วาดรูปได้เหมือนกันนะครับส่วนอีกอันนึงลืมพูดไปเรื่อง movie clip เนี่ยเวลา เราอยากทำอะไรที่มันไม่ต้องมานั่งทำใหม่อ่ะแบบให้มันทำซ้ำๆกันไปเรื่อยๆนะครับก็คือว่า ผมอยากจะทำลูกบอลฟูบอย่างนี้ฮะแต่ผม แปลงเป็น movie clip ก่อนนะครับเลือกเป็น movie clip โอเคไปนะครับก็จะเห็นว่ามันก็กลายเป็น movie clip เรียบร้อยแล้วใส่ฟิลเตอร์ได้ที่อะไรได้หมดนะครับแต่ถัดมาก็คือเรา double click เข้าไปข้างในนะครับ double click ปุ๊บมันจะเข้าไปลึกกว่านี้นะฮะอันนี้เป็นข้างหน้าส่วนถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปอันนี้ก็คือเหมือนเข้าไปในของมันอีกอะเข้าไปในวงกลมสีแดงเนี่ยแล้วเราก็ทำการ Animation ไว้ ไม่ใช่พวก Animation ให้มันขึ้นมาอย่างนี้ Animation ให้มันลงปุ๊บ Animation ให้มันขึ้นปุ๊บแล้วก็ใส่เฮียนี้ไว้ คลาสสิกไว้ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะ แล้วก็ผมกดกลับไปอันแรกปุ๊บ มันก็ยังไม่มีไง อันนี้อ้าวแล้วทำไมมันไม่มีอ่ะเรากดเล่นดู เฮ้ยมันขยับได้ไงอ่ะ ก็เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าหลักใช่ไหมอันนี้เป็นหน้าเสริมเข้าไป แล้วมันคลิกเข้าไปจะเห็นว่ามันมีไอ้นี่มันตั้ง Animations นี้ไว้อยู่นะครับ เวลาเราจะแบบ เราจะทำลูกบอลเด้งเงี้ย แต่มันไปไกลๆเลยอะเราไม่ต้องมานั่งทำเด้งเด้งเด้งแล้วค่อยเขยื่อนเขยื่อนแต่เราแบบ เราทำงี้ฮะ เฟรมแรกมาเลื่อนมานี่เลย มานี่ใส่คลาสสิกไป ในจอเราจะเห็นอย่างนี้ก็จริงนะครับ แต่เวลาเรากดเล่นเนี่ย เห็นไหมทำไมมันขยับขึ้นลง เพราะเราไปตั้งในนี้ว่ามันขึ้นลงไว้ไง มันก็เลยเล่นเรื่อยๆนะฮะ ในนี้มันจะเล่นตลอดจนไม่มีหยุดอ่ะ เนี่ยมันจะเล่นอย่างนี้ตลอดอ่ะ พอมันเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มใหม่ เพราะเราไปตั้งอันนี้เป็นเรียบร้อยแล้วไงครับ แล้วเราก็มาแก้ให้อีกทีหนึ่งให้มันเลื่อนอย่างนี้ นะฮะ มันก็เลยสะดวกไง ลองเล่นดูดิโคตรสะดวกเลยอะ ดึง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 โอ้โห เด้งไม่มีวันหยุดเลยนะ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ ส่วนการจะทำ Animation เดี๋ยวผมก็มีโปรเจกต์บางตัวมานะครับ ใน เป็นโปรเจกต์นะครับ Counter Stick นะครับ เดี๋ยวนะ Open Recent นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ Counter Stick นะครับ ดูการแยก layer การแยกเฟรมนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นพื้นหลัง BG นะฮะ การทำการ์ตูนนะครับ เห็นไหมว่ามี keyframe เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เห็นอย่างนี้นะครับว่าเรามานั่งวาดทีละรูปนะฮะ อันนี้ก็ layer หนึ่ง layer หนึ่ง layer หนึ่งทีละจุดทีละจุดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ลองดู เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็น Walker นะครับ จากทีม Les Devil Inc นะฮะ อย่างนี้ได้นะครับ ถ้าทำเป็นมันก็ง่ายครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่รู้ว่าซับซ้อนมาก เราต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็ความอดทนสูงนะครับในการทำ Animations นะครับ ผมก็มีหลักการมาให้ แค่นี้นะมั้งครับ เดี๋ยวก็เจอกันใน part ถัดไปนะครับ ผมว่าจะมาสอนโปรแกรมอะไรนะครับ เรียบร้อยยังวะเนี่ย โอ้14 นาทีพอดี เดี๋ยวต้องให้เต็ม15 นาทีไม่ได้หรอก ไอ้ที่เหลือ ยังไม่เสร็จไอ้สัตว์ เนี่ย เดี๋ยวรออีก10 วิ <laughs> จะได้คุ้มค่า ไอ้สัตว์ โอเค